วันนี้เราจะพามาบ้านเคนะคะที่พม่านะคะ เป็นงานลอยกระทงนะคะ เป็นเหมือนลอยโคมยี่เป็งที่เชียงใหม่เลยค่ะแห่ของนะคะ
เขาจะมีการแห่
แล้วก็ไปทำบุญกันที่วัดนะคะ มีขบวนนะคะ เหมือนของคนไทยเลยค่ะ มีกองยาวด้วยนะคะ หนุ่มๆสาวๆก็จะมารวมตัวกันนะคะ แล้วก็เอาของมาเทินบนหัวค่ะ หรือถือนะคะ เข้าไปที่วัดนะคะ เคบอกว่าเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ ทุกเดือนพฤศจิกายนนะคะ
คนพม่าก็ชอบแบกเอาขึ้นหัวเนาะ เป็นเงินใช่ไหมนั่นน่ะ มีลำมีลำมีลำด้วย
อันนี้เป็นตลาดนะคะ ก็เวลามีเทศกาลเคบอกว่าก็จะมีตลาดนัดมาขายเสื้อผ้าขายของค่ะ
สวยนะเค ขายของเยอะเลย ขายเสื้อผ้าด้วย โอ้ มีขายลูกโป่งด้วย เอ๊ะสวยเชียวใส่ต่างหูด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่เพื่อนใช่ไหมเป็นญาติกัน ใส่ต่างหูด้วย ซื้อมาเหรอ ไม่ได้ยินฮะ นี่เป็นตลาดบ้านเคเนาะ เขาไปวัดกันเนาะ อืม
มันเป็นแบบนี้นะมัน
อืม สวยเชียว ลอยโคม อื
ไอ้คมยาวเลยอ่ะ
ม สวย เออ ลอยตามกันเลยเนาะ เออไปตาม
มีผ้าด้วย
อ๋อ มันเป็นผ้าเหรอเค
ใช่ค่ะเป็นผ้า
อืม
ไปแย้เสื้อผ้าได้
อืม
ยาวมากเลยอ่ะ
อืม นี่เดินมาไกลไหมเนี่ย
ยาวมาก
เดินมาไกลป่ะ
ขี่จักรยานมา
อ๋อเหรอ เค
ใช่
ถีบเป็นเหรอ
ขี่เป็นค่ะจักรยานขี่เป็น
อืม คนเยอะไหมเค
เยอะเลย
โหคนเต็มเลย เขามาลอยกันตรงนี้ทุกครั้งใช่ป่ะ
เมื่อก่อนเขาลอยนู้นตรงข้างๆฟ้า ตอนนี้เขามาลอยตรงนี้
อืม
มาไกลเลย
อืม อ้าวแล้วตลาดแล้วตลาดยังมีคนขายของไหมตอนเนี้ย
ขี่จักรยาน
ที่เคบอก
แก่แล้วเขาแก่
ฮะ
แล้วก็ทุนจอดแล้วก็เขาแก่ก็มา
อ๋อเหรอ อืม อ๋อเขาลอยกันตอนกลางวันอย่างเงี้ยเหรอ พี่คิดว่าแบบกลางคืนเหมือน
ใช่ล
เออเหมือนยี่เป็งเหมือนเชียงใหม่อะเค
ลอยตองไหว้พระเสร็จนะคะ
อื
พระ
มอันนี้อะไรเพื่อนเคเหรอคนเนี้ย
เป็นย่าค่ะห่างกัน
อืม
อาจารย์นั่นแหละยาย
อื
เรียกอะไร
ม
พี่ตัว
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะแอบถ่ายแอบถ่าย <chuckles> แล้วใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อเลยค่ะเสื้อทำตอนนี้เสื้อธรรมดา
อ้าวแหมใส่สวยๆไม่ให้ถ่ายให้ดู
เขาใส่ ไม่ได้สวยหรอกใส่ปกติ
อืมอันนี้ใส่ต่างหูด้วยเหรอ
แซ่บสี ได้ค่ะ
อืม
ได้หัว
เออ ซื้อมาซื้อเหรอซื้อทองเหรอเค
ใช่ค่ะซื้อที่พม่า
อ๋อแพงไหมทองพม่าแพงไหม
แพง แพงค่ะ
อืม
700,000กว่า
เหรอ อื
ใช่
ม อืมอืม
มีรุ่นเลยมีหลายรุ่นเลย
มีอีกเหรอ มีอีกลูกเหรอ
ใช่มีอีกหลายรุ่นเลย
อืม เจ็ด
ยังไม่ขึ้น
700,000กว่านี่มันกี่บาทอะเค
ใหญ่มาก ดีใจดื้อดีใจไปดื้อมอนะใส่ดีใจไม่รู้เหมือนกันนะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งเท่ากับกี่บาท
น่าจะเป็น20,000 30,000นะคิดว่า
อ้าวเหรอแล้วเคเอาตังเคตังไปเท่าไหร่อ่ะ20,000 30,000
ไม่รู้
20,000 30,000แล้วเคเอาตังค์ที่ไหนที่ฝากคุณยายไว้คุณตาไว้ซื้อเหรออันนี้ลูกใหญ่เหรอ
น่าจะ น่า จะเป็นตามพม่าเอ้ยตามเมืองไทย5,000 กว่า
อ๋อ5,000อืม
ค่ะ
แล้วนี่มาเที่ยวนี่เงินหมดหรือยังเนี่ยเงินหมดหรือยังเนี่ยซื้อของหมดยังเนี่ย
ตอนแรกตาม ห้า ยังไม่หมดค่ะ
ฮะ
ยังไม่หมดค่ะ
อืมไหนอะลูกไหนลูกนี้ใหญ่เหรอ
รุ่นนี้ใหญ่เลย เมื่อกี้ก็ใหญ่
อืม อ๋อก็ช่วยกันหลายคนเลย
ใช่ นี่รุ่น
อืม เออจะขึ้นยังไงเนี่ยเขาเป่าเป่าลูกโป่งเหรอเป่าเหรอ ใส่การ์ด
น่าจะมีไฟข้างล่างนะน่าจะมีไฟ
เออ
เขาทำเขาต้อง มีไฟข้างล่าง
อืม
เขาทำให้เป็นลูกปอใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยจะขึ้นไหมเนี่ย
Yo လက်ချီ တော့ချီတော့
อันเนี้ยเขาเรียกว่าลอยกระทงเหรอเค
ใช่เลยคือว่าเขาลอยเนี่ยมันเป็นไม่รู้นะเขาเรียกว่าลอยกระทงหรือเปล่า
เป็นเทศกาลของที่บ้านอะเนาะ
เขาลอยกัน ใช่
แล้วที่พม่าเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกที่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เวลาเขาลอยเขาอธิษฐานกันป่ะ
เขาอธิษฐานด้วยค่ะพี่สอง
อธิษฐานด้วย
ค่ะ
อืม
เขาลอยเสื้อ เมื่อกี้มันมีผ้าด้วยมีเสื้อกระเหรี่ยง
อ๋อเสื้อกะเหรี่ยงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ ผ้าใหญ่
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคนทำงานที่เมืองไทยป่ะ
ไม่เคยไปค่ะ อยากไปแต่ว่าไม่ยังไม่มีงาน
แล้วพูดไทยได้ป่ะพูดไทยได้
พูด พูดไม่ได้พูดได้นิด หนึ่งสองสามแล้วนะ
อื
พูดได้สวัสดี
มพูดได้สวัสดี
ใช่ได้สวัสดี <laughs> นี่ลูกใหญ่เลย
โอ้จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมีเสื้อกะเหรี่ยงด้วย
เป็นคุ อืม
มีตรงกลางมีเสื้อกะเหรี่ยงเตียเลย
อืม
โอ้มีสองอันเลยอะ
โอ้ อ๋อมีไฟอยู่ตรงกลางอะเนาะ
ใช่ใช่ เคเห็นในข่าวนะมันออกทีวีแต่ลูกใหญ่มากนะ
เออเอออืมยาวเลย
ยาวเลยอ่ะ
ที่เป็นห้อยๆนี่เป็นเสื้อผ้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เสื้อผ้าแล้วก็มี ไม่หมดเลย
ยังมีอีกเหรอ
มียาวสุด
โอ้
มียาวสุดเลยเนี่ย
โอ
ยาวมาก
้ ยาวมาก
เออว่ะมาเนี่ย เออ
อืม
เราเนี่ยเนาะเสร็จแล้ว
อืมนี่เสร็จแล้วเหรอ
อ่ะยังไม่หมดละ ยังไม่หมดเลยเนี่ยยาวมาก
อืมเป็นเชือกอะเนาะ
มีผ้า ใช่
อืม
โอ้ยาวเลยอ่ะ ยังไม่หมดเลย
แม่มาดูไหมเนี่ย
แม่ไม่มาดูค่ะแม่ไป ฐานะโอนรูปอันนะ
แม่ไปทำนาฮะ
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวแล้วอืม
หมดแล
หมด้แล้วโอ
ว
้ แล้วเคมาใครมากับน้อง
นี่ไงมากับ เพื่อน
มากับเพื่อนแค่เนี้ยเหรอ
นี่รุ่นนะ ค่ะ
อ๋อ โอเค โอ้นี่ลูกลูกเหมือนกันเลย เขาจะปล่อยกี่ลูกเนี่ยเค
ค่ะ หลายลูกเลย
เต็มเลยเหรอ เขาทำกันช่วยช่วยกันเย็บใช่ป่ะ
มาพยาว หลายลูกเลยค่ะ ลูกใหญ่นะ
อืม อืม คนเยอะนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเมื่อเช้าคนเยอะไหม
เยอะค่ะ
วันนี้โรงเรียนก็หยุดกันเลยใช่ป่ะ
ค่ะอยู่วันนะแล้ว
โอ้ ไปแล้ว แดดร้อนแดดร้อนไหมเนี่ย
หมอแล้วแหละลูก ร้อนมาก
<laughs> กางเกงมีกางเกงขายาวด้วย
ค่ะแล้ว
กลับบ้านแล้วเด็เสร็จหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม เคเป็นคนขี่เหรอแล้วเพื่อนซ้อนเหรอจักรยาน เนี่ยถนนนี่ที่รถมันเข้ามาบ้านมาส่งเคใช่ป่ะรถตู้อ่ะ
เขามาส่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อ๋ออีกถนนหนึ่งเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ถนนนี้ถนนนี้ไว้สำหรับห้ามรถใหญ่ขับใช่ป่ะ
มาส่งได้มาส่งได้สองฝั่งเลยค่ะสองข้างเลย
อ๋อมีสองถนนเหรอ
ใช่
น้องมาด้วยเหรอเนี่ยน้อง
จักรยานนี่
อ๋อจักรยานเคสวยนี่สีม่วงเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้อคันกี่บาทเนี่ย
สองสองแสนสองแสนกว่า
5,000 บาทเหรอ
เลยค่ะไปซื้อที่ตลาดนั่นแหละค่ะ
วันเนี้ยเหรอ
ไม่หลายวันแล้ว
อ๋อเหรอเออสวยดีจักรยานเอาตัวน้อยตัวน้อย <laughs> ใส่กระโปรงด้วยตัวน้อย
น่าจะสักหน่อยว่าจะใต้ไหนแม่สาวเว
<laughs> ผู้ชาย
ไม่ได้ขายใหญ่ได้นี่แหละนะมึง
ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเขาใส่ผ้าถุงฮะแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่
อ่า
เออบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า